สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนักเรียนนายร้อยตำรวจศดานันท์ จันแดง จะมานำเสนอข่าวไอ้ทอยหน้านิ่งใจโหดฆ่าภรรยา ภาพนี้คือภาพเหตุการณ์คืนวันที่ 18 กุมภาพันธ์ เวลาประมาณ 2 นาฬิกา 29 นาที เป็นเหตุการณ์ที่ทอยกลับมาถึงบ้านแล้วกำลังจะถอยรถเข้าบ้าน โดยในเหตุการณ์นี้นั้นนุ่นโดนทำร้ายมาก่อนแล้ว โดยการทุบหัวมาจากบริเวณข้างถนน หลังจากที่รถคันนี้เข้าไปในบ้าน จะมีเสียงทุบประมาณ 3 ครั้ง และเสียงของฝ่ายชายโวยวายและเสียงเด็กร้อง เหตุการณ์ที่ทำให้เห็นว่าทอยได้ทำร้ายนุ่นมาก่อนหน้านี้แล้ว หลังจากนั้นเช้าวันที่ 18 กุมภาพันธ์ คือวันที่ฆ่านุ่นแล้ว ได้เอาศพนุ่นยัดใส่กระเป๋าเดินทางในบ้าน และต้องเตรียมขนศพนุ่นออกจากบ้าน หลักฐานใหม่คือตอนออกบ้านเวลา 10 นาฬิกา 12 นาที นาทีนี้คือนาทีที่จะไปเผาอำพรางศพ และตอนนี้ศพนุ่นอยู่ท้ายรถแล้ว เวลา 10 นาฬิกา 13 นาที คือตอนกำลังจะนำศพนุ่นไปเผา โดยมีลูกสาวตัวเล็กนั่งมาด้วย และเอาศพนุ่นไว้กระโปรงหลัง หลังจากนั้นเวลาประมาณ 10 นาฬิกา 25 นาที จะเห็นรถทอยแวะเข้าปั๊มน้ำมันแจ้งวัฒนะปราง 75 จะเห็นว่าจอดเทียบหัวจ่าย และทางทอยไม่ลงจากรถ แต่มีการพูดคุยกับพนักงานปั๊มด้วยการเปิดกระจก และได้บอกพนักงานปั๊มว่าต้องการแกลลอนใส่น้ำมัน และมีการซื้อน้ำมัน 2 แกลลอนรวม 10 ลิตร ราคา 420 บาท และค่ามัดจำแกลลอน 2 แกลลอนรวม 1,000 บาท เป็นเงินทั้งหมด 1,420 บาท และทางทอยไม่ยอมเปิดกระโปรงหลังรถให้พนักงานเอาแกลลอนน้ำมันไปเก็บ เพราะรู้ว่าด้านหลังมีศพอยู่ เลยให้พนักงานเอาแกลลอนใส่น้ำมันใส่เบาะหลังแทน หลังจากนั้นเวลาประมาณ 10 นาฬิกา 31 นาที หลังจากออกปั๊ม ทอยได้ขับรถเข้าสู่เลนกลางและใช้ความเร็วทันที เพื่อวิ่งเข้าสู่สวนปาล์ม หลังจากเผาเสร็จตอนวกกลับเข้าบ้านเวลา 17 นาฬิกา 16 นาที ณ ตอนนั้นได้เผาฆ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วและได้กลับมายังบ้าน ใช้เวลาในการดำเนินการทั้งหมด 5 ชั่วโมงเต็มในการเผาทำลายศพเมียและเอาลูกกลับมาด้วยจบวันที่ 18 ต่อมาความเลือดเย็นสเต็ปที่ 2 เช้าวันรุ่งขึ้นวันที่ 19 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกา 1 นาที ได้ออกจากบ้านไปแจ้งความเพื่อเล่นละครหลอกลวง ต่อมาความเลือดเย็นสเต็ปที่ 3 เวลา 19 นาฬิกา 38 นาที ไปรับแม่น้องนุ่นมานอนบ้าน ในขณะที่แม่กำลังหาลูกโดยไม่รู้ว่ามากับคนที่ฆ่าลูกตัวเองเพื่อแสดงละครหลอกลวงแม่ ต่อมาเวลา 20 นาฬิกา 25 นาที รถทีมข่าวมาและทีมข่าวได้ตะโกนเรียกทอย แต่ทอยปิดม่านใส่และมีแม่อยู่ข้างใน แต่แม่ก็ไม่เปิดม่านเพราะเชื่อลูกเขยบอกไม่ให้เปิด และหลังจากนั้นทางทอยไปเขียนใน Facebook ลงว่าช่อง 8 ปั่นข่าว และที่สุดไปกว่านั้นคือตัดภาพมาตอนที่ตำรวจไปตรวจบ้านและเอานายทอยไปค้นหาความจริง โดยบ้านนี้เป็นบ้านเช่า เจ้าของบ้านถึงกับกุมขมับเพราะมาฆ่ากันในบ้านของเจ้าของบ้าน และตำรวจได้ปิดพื้นที่ทั้งหมดไม่ให้ใครเข้าไปในบ้าน ป้าเจ้าของบ้านถึงกับช็อกเพราะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น สาเหตุในการฆาตกรรมนั้นเกิดจากการดื่มสุราและมึนเมา หลังจากนั้นมีการพูดถึงทางแฟนเก่าของทางทอยทำให้เกิดการทะเลาะกัน ระหว่างนั้นก็มีการทำร้ายร่างกายจนถึงขั้นเสียชีวิต ส่วนภูมิหลังของผู้ก่อเหตุนั้น นายศิริชัยรักทองหรือนายทอย อายุ 33 ปี มีวีรกรรมฉาวผิดมนุษย์ของนายทอยถูกเปิดเผยผ่านเพื่อนคนสนิทของน้องนุ่น ที่เคยให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนทั่วไปว่า ทอยเคยทะเลาะกับนุ่นถึงขนาดบีบคอ เอาเท้าเหยียบหน้านุ่นเป็น10 ครั้ง และทำให้คุณแม่ของน้องนุ่นไม่เคยไว้ใจลูกเขยคนนี้อีกเลยนับแต่นั้นมา และเคยมีประวัติข่มขู่เพื่อนสมัยเรียน เคยกรีดหน้าตัวเอง คาดว่ามีความผิดปกติทางจิตอีกด้วย และถ้าเราพูดกันในด้านของด้านทฤษฎีทางอาชญาวิทยาที่เกี่ยวข้องนั้น ทฤษฎีอาชญาวิทยาสำนักอาชญาวิทยาปฏิฐานนิยมด้านจิตวิทยา ขอยกในหัวข้อทฤษฎีบุคลิกภาพ Personality Theory ที่ถือว่าอยู่ในกลุ่มนี้นั้น เป็นแนวคิดอาชญาวิทยาแนวจิตวิทยา โดยทฤษฎีบุคลิกภาพนั้น มองว่าบุคลิกภาพของบุคคลเป็นสาเหตุของการเกิดพฤติกรรมการก่ออาชญากรรม จากแนวคิดนี้ อาชญากรจึงเป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพแตกต่างจากบุคคลธรรมดาทั่วไป ซึ่งความผิดปกติของบุคลิกภาพสามารถถ่ายทอดได้ทางพันธุกรรม โดยบุคลิกภาพที่นำไปสู่การเกิดอาชญากรรมนั้นประกอบด้วย เช่น การขาดความสามารถในการยับยั้งชั่งใจหรือการระงับอารมณ์ การมีความก้าวร้าว การมองโลกในแง่ร้าย การชอบหาเรื่องใส่ตัว การไม่ยอมรับบรรทัดฐานทางสังคม หรือต่อต้านสังคมนั่นเอง และถ้าเรามาพูดต่อในทางด้านของพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุนั้น พฤติกรรมความรุนแรงของผู้ก่อเหตุนั้นมีมาตั้งแต่สมัยเรียน มีทั้งพฤติกรรมข่มขู่เพื่อนร่วมชั้นเรียน และมีลักษณะทำร้ายร่างกายตนเองด้วยการกรีดหน้าตนเองโดยอาวุธต่างๆ สิ่งที่เป็นพฤติกรรมเหล่านี้แสดงถึงความผิดปกติทางด้านความคิดและด้านพฤติกรรมอย่างเห็นได้ชัด เมื่อแรกเริ่มเดิมทีตั้งแต่ตอนมีอาการครั้งแรก ทางครอบครัวไม่ทราบว่าได้พาไปรักษาหรือพาไปวินิจฉัยหรือไม่ว่าเป็นอะไร ถ้าไม่ได้รับการรักษาแต่เนิ่นๆขั้นต้นผู้ก่อเหตุก็จะพัฒนาความรุนแรง ความกดดัน ความเครียด ความผิดปกติ จะพัฒนาเป็นขั้นรุนแรงหนักขึ้น จนถึงคดีฆาตกรรมในวันนี้ ความผิดปกติในด้านพฤติกรรม คนที่มีความก้าวร้าวรุนแรงไม่ได้เป็นข้ามวันข้ามคืน ความรุนแรงเหล่านี้จะมีสัญญาณส่งสัญญาณว่าคนนี้มีพฤติกรรมที่แปลก ผู้ก่อเหตุรายนี้มีพฤติกรรมทำร้ายภรรยาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว จึงไม่น่าแปลกใจว่าคนที่มีอารมณ์รุนแรงแบบนี้ สุดท้ายแล้วก็ต้องมีวันพลั้งมือและก่อให้เกิดความเสียหายระดับนี้ ความผิดปกติด้านพฤติกรรมมีมาตั้งนานแล้ว มีพฤติกรรมตั้งแต่เด็กๆ มีพฤติกรรมตอนมาแจ้งความกับตอนปฏิบัติกับเพื่อนร่วมงาน มีความผิดปกติ ยกตัวอย่างคดีช่างกิจกับสาวพร ผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมสุภาพเป็นคนเงียบๆคล้ายกันเลย แต่ในแง่ของความรุนแรงนั้น เขาจะแสดงความก้าวร้าวความรุนแรง จะแสดงออกมากับคนใกล้ชิดเท่านั้น ดูเหมือนว่าคนพวกนี้จะมีความปกติเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อื่น แล้วก็ไม่น่าจะกระทำแบบนี้ได้เลย ลักษณะนิสัย ความกดดัน ความเครียด ถูกกดดันอยู่ภายในและถูกสะสมมาเป็นระยะเวลานานพอสมควร ก่อนที่จะระเบิดออกมา การกระทำก้าวร้าวแบบนี้กระทำมาซ้ำๆ การทำร้ายร่างกายภรรยาเป็นเรื่องปกติทำให้เขารู้สึกไม่ผิดปกติอะไร แต่ครั้งนี้เสียหายถึงขั้นเสียชีวิต เลยทำอย่างไรก็ได้ทำให้ตนเองโปร่งใสก่อนเลยมาแจ้งความ พยายามกระทำเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อทำเป็นผู้ได้รับผลกระทบว่าภรรยาตัวเองหายทำอย่างไรดี สุดท้ายคนก่อเหตุเป็นคนแจ้งความ คนเราเวลาที่กลัวความผิดอยู่กลัวโดนจับได้ว่าเป็นผู้กระทำก็ต้องทำทุกวิถีทางให้ตนพ้นจากความเป็นผู้ต้องสงสัย รวมถึงการแสดงอารมณ์ที่ควรจะมีในเหตุการณ์ต่างๆ เหตุการณ์อย่างเช่น ถ้าภรรยาหายตัวไป คนส่วนใหญ่ควรจะแสดงความรู้สึกอย่างไร แสดงพฤติกรรมนั้น เสียใจ ร้องไห้ ใครถามอะไรจะต้องเสียใจเดือดร้อน เป็นห่วงเป็นใยนอนไม่หลับ ซึ่งเป็นเรื่องของคนปกติที่จะแสดงบทบาทเสียใจ ซึ่งบทบาทเสียใจนั้นแสดงได้ยากที่สุดแล้ว ความผิดปกติด้านพฤติกรรมและความคิดไม่ได้เกิดชั่วข้ามคืน ดังนั้นสัญญาณของความรุนแรงจะมีมาตั้งแต่เด็ก และคนที่จะรู้ดีที่สุดคือเพื่อนสมัยเรียน ตั้งแต่ประถม มัธยม จะรู้ว่านิสัยเป็นอย่างไร ซึ่งเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนบ้านไม่ทราบเป็นเรื่องปกติ ซึ่งมนุษย์เราทุกคนมีการแสดงตัวตนหลายแบบหลายแง่มุมอยู่แล้วต่อหน้าคนอื่น เพราะฉะนั้นความเป็นตัวของตัวเองจะต้องถามคนที่สนิทที่สุด ดังนั้นต้องถามคนใกล้ชิดจะรู้ดีที่สุด ว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเรามีปัญหาหรือเปล่า ในพ่อแม่ที่รักลูกไม่ถูกทาง จะมองว่าลูกเกเร การที่ลูกทะเลาะกับเพื่อนที่โรงเรียน เป็นเรื่องปกติตามวัย การเกเรทำร้ายร่างกายไม่ใช่เรื่องปกติตามช่วงวัยของเด็ก การขอโทษหรือการขอขมา เป็นสิ่งที่สังคมและคนรอบตัวบังคับให้รู้สึกผิด เหมือนผู้สื่อข่าวไปจ่อไมค์ถามว่าอยากขอโทษจริงไหม คนที่อยากขอโทษจริงๆ เราควรให้เขาได้แสดงความสำนึกผิดได้ด้วยตนเอง เพราะว่าหลายๆ คดี คนที่ออกมาสารภาพ หรือแสดงความรับผิดชอบ เกิดจากการกดดันจากสังคม ดังนั้นการขอโทษหากคดีความก้าวร้าวเหล่านี้ ความสำนึกผิดไม่ได้เกิดขึ้นแม้ในคดีนี้คดีเดียวก็ตาม เพราะถ้าสำนึกผิดการทำร้ายคนหนึ่งคนจะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว ตั้งแต่คบกันมากับภรรยาทำร้ายหนึ่งครั้ง ถ้ารู้สึกผิดจริง ขอโทษหนึ่งครั้งแล้วจะไม่ทำอีก แต่นี่ทำร้ายมาตลอดจนกระทั่งเขาตาย แล้วค่อยมาขอโทษ มองว่าไม่สมเหตุสมผลเอาเลย แต่ที่ผู้ก่อเหตุออกมาขอโทษนั้นเพราะรู้สึกกดดันจากสังคม เพราะฉะนั้นความผิดปกติเหล่านี้หากพบตั้งแต่เนิ่นๆ สามารถแก้ไขและเยียวยาให้หายลดลงเป็นปกติได้ แต่หากเรามารู้ว่าลูกเราเด็กเรามีปัญหา ปล่อยไปตีรันฟันแทงตั้งแต่เด็กจนกระทั่งอายุ 30 กว่า ดังนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะบำบัดทางจิตวิทยา สิ่งเหล่านี้เกิดจากการสะสม ดังนั้นหากคนใกล้ตัวโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่น หรือก่อนวัยรุ่น 5-7 ขวบ หากมีปัญหาความรุนแรงให้ปรึกษาพบจิตแพทย์